สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนนะครับ ที่ยังไม่รู้เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ จะได้เห็นคลิปเป็นคนแรกๆนะครับ มันจะได้เด้งปึ้งเวลาผมลงคลิปนะครับ อี พี นี้นะครับ ราคาตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ราคาตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ มารับชมองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเงินหลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ ลงยาสีฟ้านะครับ นี่นะครับ ในองค์นี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ มา มายามเย็นเลยนะครับ วันนี้นะครับ ยามค่ำเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ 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 แสงไฟไม่เอื้ออำนวย องค์นี้องค์ที่สองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกระพร้อมนะครับ เนื้อเงินลงยาสีส้มนะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินลงยาสีส้มนะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อเงินลงยาสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ เนื้อเงินลงยาสีสีเหลืองนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ จะเป็นเม็ดแตงลงยาสีเขียว หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หมายเลขสี่สีเหลือง หนึ่งพัน บาท หมายเลขห้าสีเขียว หนึ่งพัน บาทนะครับ เนื้อเงินนะครับ ลงยานะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขห้านะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลขหกนะครับ นี่นะครับ เป็นชินราชอินโดจีนนะครับ พิมพ์แต่งสามกษัตริย์นะครับ ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่หกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นสองทอดสามทอดนะครับ น่าจะสามทอด เอาสองทอดนะครับ เป็นเนื้อเงิน กระไหล่ทองแล้วก็ นาคนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับ พิมพ์แต่งนะครับอินโดจีนนะครับสวยมากนะครับสามกษัตริย์นะครับ นี่นะครับถอดซุ้มได้นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับมีโค้ดด้วยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่เท่าไหร่วะหมายเลขที่หกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับมา ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับชอบองค์ไหนนะครับรีบโทรมาปิดได้เลยนะครับ องค์นี้หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระกิ่งนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับกระไหล่ทองกับเอ่อกระไหล่นาคนะครับ นี่นะครับน่าจะออกวัดบวรนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขเจ็ดนะครับนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขแปด หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่นะครับอันนี้ตอกหมายเลขสามอันนี้มีโค้ดเลขสามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ฐานเป็นกระไหล่นาคด้านบนเป็นกระไหล่ทองนะครับนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่รู้นะไม่ออกวัดบวรก็ออกวัดสุทัศน์กับ กับวัดอะไรอีกวัดหนึ่งนะ นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขแปดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขเก้านะครับนี่นะครับหมายเลขเก้าก็ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นฐานเงินนะครับนี่นะครับหน้าด้านบนเป็นกระไหล่ทองนะครับ นี่นะครับกิ่งราชการนะครับอันนี้นะครับเป็นพระกิ่งราชการนะครับ หมายเลขเก้านะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลขสิบนะครับ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้หมายเลขสิบนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับ อาฐานเป็นเงินนะครับอันนี้น่าจะเป็นกิ่งราชการอีกเช่นกันนะครับด้านบนเป็นกระไหล่ทองนะครับด้านล่างเป็นเงินนะครับ นี่นะครับเป็นกิ่งราชการนะครับหมายเลขนี้หมายเลขสิบนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ <coughs> หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ อันนี้หมายเลขสิบเอ็ด แปดร้อยบาทนะครับ จะจะเป็นก้นทองคำแท้นะครับพระมีก้นทองคำแท้ประมาณ ห้าหก องค์นะครับ ขอองค์ละแค่แปดร้อยบาทพอนะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับก้นก้นปิดทองแผ่นทองคำแท้นะครับ ขอแปดร้อยบาทพอนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยนะครับ หรือว่าหลวงพ่อน่าจะเป็นพระชัยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก้นปิดแผ่นทองคำแท้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบสองนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เนื้อจัดมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ เป็นพระชัยอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเก่าเขาเอาไปปิดทองคำแท้แล้วก็จานมา หรือว่าเขาได้มาแบบนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมเหมามาในราคาที่ ที่ไปต่อได้ผมก็จับราคาไม่แพงนะครับ นี่นะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ ก้นทองปิดแผ่นทองคำแท้นะครับ พระชัยวัฒน์แปดร้อยบาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบสามนะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลขที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ แปดร้อยบาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยเช่นกันนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก้นปิดทองคำแท้นะครับ เช่นกันนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบสี่นะครับ แปดร้อยบาทนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ แปดร้อยบาทเช่นกันนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยนะครับ นี่พระชัยปูทิมนะครับ ปิดทองคำแท้เช่นกันนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบห้านะครับ แปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับ ก้นทองคำแท้เช่นกันนะครับ ปิดแผ่นทองคำแท้นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบหกนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ เป็นเขี้ยวหมูตันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ แทบจะมีทุกบ้านเลยนะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ จับเงินแท้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เขี้ยวหมูตันแท้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ มีมาสามอันนะครับ มีมาสามอันนะครับ นี่นะครับ อันนี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ยาวอยู่นะครับ นี่นะครับ ความยาวนะครับ โอ้ ห้านิ้วได้นะครับ ความยาวห้านิ้วได้นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลขสิบแปดก็หนึ่งพัน บาทนะครับ เขี้ยวหมูตันนะครับ นี่นะครับ แกะเสือนะครับ จานอักขระรอบนะครับ เป็นเขี้ยวหมูตันแท้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบแปดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ยาวประมาณสี่นิ้วห้านิ้วนะครับ นี่นะครับ ยาวไล่เลี่ยกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดนะครับ เทียบนะครับ นี่นะครับ อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะยาวกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบเก้านะครับ อ่า นี่ห้านิ้วหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จานเช่นกันนะครับ เนี่ยเหมือนเขาได้มาคู่กันนะครับ แบบนี้นี่นะครับ อ่าหรือใครจะเอาไปคู่ก็ได้นะครับ สิบเจ็ดกับสิบเก้านะครับ นี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเขี้ยวหมูตันหมายเลขนี้หมายเลขสิบเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับ เอาแค่ห้าร้อยบาทพอนะครับ ยาวห้านิ้วนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับ นี่นะครับ ยาวห้านิ้วนะครับ สามกษัตริย์ลายธงชาตินะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับ มีตาวัดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นกรุไอ้เป็นของวังหน้าไม่ใช่กุ อ่า เป็นสมเด็จวังหน้านะครับ ติดเพชรติดพลอยนะครับ หน้ากากตรงนี้เป็นแผ่นเงินแท้นะครับ นี่นะครับ เป็นแผ่นเงินแท้นะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวังหน้านะครับ บุเงินแท้นะครับ บุเงินแท้นะครับ นี่นะครับ เงินแท้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันแต่ด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับ อันนี้ อันนี้หมายเลขยี่สิบสองนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ บุเงินแท้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นสมเด็จวังหน้านะครับ หลวงวิจารณ์จัดสร้าง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามจะเป็นเหมือนสมเด็จมีนี่นะครับ มีตะกรุดด้านในนะครับ นี่นะครับ ของแท้ ของแท้แช่วาร์ป ของแท้ ของแท้ นี่นะครับ ของแท้วังหน้านะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ นี่นะครับ ของแท้หลวงวิจารณ์จัดสร้างนะครับ เอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ แปลกๆนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขยี่สิบสามนะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นชุดของหลวงปู่ทิมนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นชุดหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ ห้าองค์นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตั้งได้นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ สมเด็จร้อยปีนะครับ นี่นะครับ สมเด็จร้อยปีนะครับ ผมไม่กล้าแกะนะครับ กลัวมันหัก มันมีบินอันนึงแล้วผมต้องขายสะสี่ร้อยนะครับ ลดไปร้อยนึงนะครับ มันมีอยู่อันนึงผมแกะดูนะครับ แต่สภาพสวยนะครับ ด้านหลังคมชัดเจนนะครับ มวลสารนะครับ นี่นะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ อนุสรณ์ร้อยปีนะครับ นี่นะครับ ปีหนึ่งห้าวัดระฆัง นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับต่อไปนะครับหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับจะเป็น อ่าบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับนี่นะครับบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับนี่นะครับ มีห้าพิมพ์นะครับนี่นะครับมีห้าพิมพ์นะครับ นี่นะครับบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับด้านหลังตั้งได้แบบนี้เช่นกันนะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับได้มาสองกล่องนะครับเหมือนกันนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับคราบแป้งจะเยอะๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ เช่นกันนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่โตะนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเขียนแบบนี้ทุกองค์นะครับนี่นะครับมีสามเนื้อนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับเป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โตะนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับนี่นะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับนี่นะครับหมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับผมแกะบินไปเลยผมเลยต้องขายแค่สี่ร้อยบาทพอนะครับเนี่ยผมงัด กระเทาะหน่อยหนึ่งเลยนะครับนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขยี่สิบเก้าเอาสี่ร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับเพราะผมแงะไปกระเทาะไปเลยหลุดไปเลย เสียดายเลย ยี่สิบเก้านะครับนี่นะครับสี่ร้อยบาทพอนะครับ มีตำหนิไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบจะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับองค์ที่สามสิบนะครับจะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะครับ ห้านิ้วนะครับยาวห้านิ้วนะครับขอเจ็ดร้อยบาทพอนะครับนี่นะครับ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะครับขอเจ็ดร้อยบาทพอนะครับนี่นะครับ นี่นะครับด้านในนะครับนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับใบมีดนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสามสิบนะครับเจ็ดร้อยบาทพอนะครับนี่นะครับ นี่นะครับให้ดูก้นนะครับมีตะกรุดด้วยนะครับ อ่า หมายเลขนี้หมายเลขที่สามสิบนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับคล้ายๆกันนะครับนี่นะครับ ก้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ยาวห้านิ้วเท่ากันนะครับ ใบมีดนะครับมีลวดลายนะครับหมายเลขนี้หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับคลาสสิกมากๆนะครับมีดหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขที่สามสิบสองนะครับนี่นะครับเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะครับ ห้านิ้วนะครับยาวห้านิ้วนะครับนี่นะครับมีจานนะครับอันนี้อันที่สามสิบสองนะครับเจ็ดร้อยบาทใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับนี่นะครับ ตะกรุดนะครับมีตะกรุดสาลิกานะครับนี่ มีดพ่อกล้วยนี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับนี่นะครับอ๋ออันนี้พ่อเดิมเหรออ๋อนึกว่าพ่อกลวยอ๋ออันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับขอขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับเป็นมีดพ่อเดิมนะครับ โอ้คลาสสิกเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ นึกว่าพ่อกลวยแหมองค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับ อ๋อนี่ไงจานพ่อเดิม เจ้าของบอกพ่อกลวยหมดงงมากองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้น่าจะพ่อกลวยมั้งนี่อันนี้ยันพ่อกลวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่อันนี้ยันพ่อกลวยนี่นี่ ใช่ป่าวะ อ่าใครรู้ที่ไม่ควรพลาดแล้วกัน นี่นะครับมีตะกรุดฝังเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมีดนะครับห้านิ้วนะครับ อ่าหมายเลขนี้นะครับหมายเลขสามสิบสามนะครับองค์สุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับอย่าลืมนะครับโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับนี่นะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ